เหมือนกับตัวหนังสือเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เอา BLOCK ของเรามานะครับ คลิกไฮไลท์ที่ BLOCK แล้วพิมพ์ co copy นะครับ space bar ครั้งหนึ่งคลิกณจุดใกล้ๆนะครับ แล้วมาวางใช้คำสั่ง explode พิมพ์ x space bar ครอบที่รูปคลิกขวาครั้งหนึ่ง เราจะตัวหนังสือตัวนี้กลับมาใช้แล้วเรามาสร้างหกเหลี่ยมกันครับเพื่อนๆโดยที่เรานะครับเราจะเอาตัวหนังสือที่เราสร้างเป็น ATTRIBUTE ของตัวก่อนนะครับ มาใช้แล้วเรามาสร้างรูปหกเหลี่ยม ที่จะเป็นสัญลักษณ์ของหน้าต่างบานกระทุ้งห้องน้ำกันครับ ไปดูกันต่อครับเพื่อนๆ โดยที่นะครับเราเอาตัวหนังสือตัวของรูปสี่เหลี่ยมที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ มาไว้ข้างนอกนะครับ โดยใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณจุดใกล้ๆนะครับ แล้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ เรามาสร้างรูปหกเหลี่ยมกันนะครับ โดยใช้คำสั่ง POLYGON นะครับ พิมพ์ pol space bar ครั้งหนึ่ง ที่บรรทัด command ก็จะถามว่า POLYGON enter number of side นะครับ ก็คือหกเหลี่ยมนะครับ space bar ครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ เขาจะถามว่า specify center of polygon or วงเล็บ edge นะครับ ให้เราพิมพ์ e เราจะใช้มุมนะครับ แล้วก็จะถามว่า specify first endpoint of edge นะครับ ก็คลิกซ้ายนะจุดตรงนี้ และที่บรรทัด command ก็จะถาม specify first endpoint of edge specify second endpoint of edge ก็คือจุดที่ สอง นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งก็จะมีการจบคำสั่งนะครับ เราทำการย้ายมานะครับ โดยใช้คำสั่ง m ก็คือ move คลิกหน้าเส้นสีเหลือง คลิกขวาครั้งหนึ่งใกล้ๆนะครับ แล้วมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ พอดีเลยที่เราใช้นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับเราจะทำการเปลี่ยน layer ของตัวหกเหลี่ยมนี้ให้เหมือนกับ layer ตัวนี้นะครับ คลิกที่ไฮไลท์ที่ต้นฉบับนะครับ เป็น layer ศูนย์ มีสีก็คือสี red นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกที่รูปที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ เปลี่ยนเป็น layer ศูนย์ เลือก layer ศูนย์ และเลือกสีแดง red นะครับ อ่า เราก็จะได้แล้วนะครับ ก็คือมีสี layer ศูนย์ มีสีแดงนะครับ เข้าคำสั่ง BLOCK นะครับ พิมพ์ B space bar ครั้งหนึ่งนะครับ จะปรากฏหน้าต่างของ Block Definition นะครับ ให้ตั้งชื่อเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็คือ Windows หน้าต่าง Windows No นะครับ จุดขีดศูนย์หนึ่ง แล้วไปที่ปุ่มของ Select Object ครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่ง คลิกหน้ามุมขวาด้านบนและคลิกซ้ายหน้ามุมซ้ายด้านล่าง คลิกขวา